เอาละครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง Mafyeru นะครับ กับมุยีราฟนะครับ วันนี้มาอยู่กับการจัดเรียงรูปภาพนะครับ นี่เราไม่อยากให้ของโพสต์ในเพจนะครับ เราไม่อยากให้รูปนี้มันขึ้นก่อนนะครับ ให้เรากดไปที่จุดสามจุดนะครับ ไปที่แก้ไขโพสต์นะครับ แล้วก็กดไปที่แก้ไขทั้งหมดนี่ครับ อันนี้จะเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับผม กดไปที่แก้ไขทั้งหมดปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ให้นะครับ ให้เราเลือกลากได้เลยครับ เราจะเอารูปไหนมาขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปนี้ขึ้นก่อนนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็กดเรียบร้อยนะครับผม นี่ เห็นไหมครับว่ามันจะเรียงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอันนี้สุดเลย แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะจัดเรียงนะครับ ให้ตามที่เราเลือกไปนะครับผม ก็เพื่อความสะดวกนะครับในการโพสต์นะครับ หรือความสวยงามนะครับของการโพสต์บนเพจ Facebook นะครับผมทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากที่อยากให้รูปภาพเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบเท่ากันหมดนะครับ เราก็ต้องเอารูปในส่วนของรูปสี่เหลี่ยมเท่ากันหมดนะครับ เดี๋ยวจะนำเข้ามาให้ดูครับ สี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ หรือสี่เหลี่ยมแบบจัตุรัสนะครับ นี่ครับ เราเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปไว้บนสุดเลยครับ มันก็จะน่าจะได้เป็นรูปแบบนะครับ อย่างนี้นะครับ เรากดไปเลยนะครับ กดบันทึกเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็วันนี้ก็มาแบบเร่งด่วนนะครับ ถ่ายในมือถือเลยครับ อ๋อ โอเคครับ สวัสดีครับ